ก่อนดูคุยแซ่บ Show
ต้องทำอะไรครับพี่เบนซ์
นี่ไงกด subscribe ค่ะ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะอ่ะช่วยกันกดหน่อยเร็ว
ดิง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 
คุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงใหม่ในรายการของเรานะครับคุยแซ่บ Selected เราจะคัดสินค้าดีๆในราคาพิเศษนะครับแล้วมา flash sale นะครับให้กับคุณผู้ชมคุยแซ่บ Show นะครับเราการันตีเลยว่าของที่เรามาถูกกว่าทุกแพลตฟอร์มออนไลน์แน่นอนนะครับแล้ววันนี้ใค่รชอบทำกับข้าวนะชุดเครื่องครัวนะครับเจอเขาคนนี้เลยนะครับคุณกายครับ
นี ค่ะ
ซี อี โอ นะครับบริษัท Kitchen Star Thailand
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ั
สวัสดี
สวัสดีคร
บสวัสดีคร
ครับเป็น
ับ
ับ
ซี อี โอ ที่อายุน้อยมากวันนี้เอาอะไรมาฝากเราบ้างครับ
วันนี้ผมเอาชุดเซ็ตเครื่องครัวเนี่ยนะในหนึ่งเซตมีแปดชิ้นด้วยกัน
โอ
โอ้โห
เลย
้
แปดชิ้นมีอะไรบ้างครับ
ตัวแปดชิ้นนะครับจะมีกระทะไซส์ ยี่สิบหก เซนแล้วก็มีด้ามจับที่สามารถถอดด้ามได้
ครับ
แล้วก็หม้อขนาด
อ่า
สิบแปด เซนพร้อมฝา แล้วก็
ครับ
มีตะหลิวกับกระบวยพร้อมเลย แล้วก็พร้อมกับแถมไปให้เลยแผ่นกันร้อนสองชิ้นครับผม
แผ่น แผ่นกันร้อนอีกสองด้วยโอ้ยคุณพุทธสนุกใหญ่เลยนะคะคุณคะ
นี่ พี่เบนซ์มันสะดวกสบายมากเลยนะฮะ
เออมันถอดด้ามได้เหรอ
ด้ามจับเขาถอดเขาถอดได้อย่างนี้ด้วย
ใช่
นี่เวลาเก็บในตู้จะสะดวกมากรู้ไหมคุณ
อ่าเนาะ
เนาะเวลาเรียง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 กันฉันรำคาญมากเลยไอ้ก้านมันน่ะรู้ป่ะเอออันนี้คือดีมากแล้ววัสดุทำมาจากอะไรครับ
ครับ
ตัววัสดุทำมาจากอลูมิเนียมครับแล้วตัวนี้เคลือบเป็นเซรามิกที่ทำมาจากธรรมชาติครับผม
นี
อืม่
เขาบอกว่ามันจะไม่ติดกระทะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวผมลองให้ดูเลยกับไข่ดาว
เอาถ้างั้นลองเลยฮะมา
เออ โหไข่ดาวปัญหาชีวิตพี่เลยอะ
ถูกนะฮะ
ปัญหาชีวิตแม่บ้านเธอเชื่อฉันไหม
แล้วเรื่องของการทำความสะอาดเป็นยังไงฮะง่ายหรือยาก
ทำความสะอาดง่ายมากแค่ฟองน้ำหรือใครมีเครื่องทำล้างจานเนี่ยนะสามารถใช้เครื่องล้างจานได้เลย
ใส่เข้าไปได้เลย
อ่า
เลิ ศแบบง่ายๆเลยนะคะ
นี่นะครับอ่ะทำความสะอาดก็ง่ายนะครับด้ามจับก็สะดวกสบายมากนะครับ
เออ
วัสดุนะครับก็ดีมากๆด้วยนะฮะใช้ได้กับทุกเตาเลยนะ
ใช่ เตา
ใช
ครับ
แก๊ส่เตาไฟฟ้าเตาแม่เหล็กฟ้าใช้ได้หมดเลยเพราะว่าตัวนี้มันร้อนเร็วมากเรา
ได้หมด
อ่า
ใช้แค่ไฟกลางถึงไฟเบาพอครับ
ครับ
อ๋อแค่นั้นพอแล้วนะคะ
ใช่
ครับ
จริงๆมาสะดวกตรงที่รู้ป่ะเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องล้างเยอะพี่พุทธ
อืม
ทำเสร็จยกไปวางบนจะบนโต๊ะได้เลยเสร็จแล้วก็ไปล้างทีเดียวไม่ต้องล้างสองสามอันเนาะ
อือหือ ถูกนะครับ
ใช่ครับ
เออ
ซึ่งวันนี้นะฮะน้องกายมาเองนะครับหรือว่าคุณกายมาเองเนี่ยขอโปรโมชั่นแบบให้กับช่วงใหม่ในรายการของพี่ดีๆหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ
ได้เลยครับ
ไหนพี่พี่
จัดมาเลยครับ
โปรโมชั่นเฉพาะรายการคุยแซ่บ
ขอลองหน่อยพี่ขอลอง
Show ราคาเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเลย
เลิ ศ เลิศ
อ่ะมีอะไรบ้างได้อะไรไปบ้างครับในเซตนี้
ตัวแปดร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งเซตเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยแปดชิ้นกันเลยนะ
ครับ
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 อย่างแรกกระทะไซส์ยี่สิบหกเซนด้ามจับที่สามารถถอดด้ามได้หม้อขนาดสิบแปดเซนพร้อมกับฝาแล้วก็พร้อมไปด้วยเลยตะหลิวกับกระบวยแล้วก็มีแถมให้ด้วยแผ่นกันร้อนสองชิ้นครับ
โอ้โห นี่ไงนี่ไง
ทั้งหมดได้คือแปดชิ้นนะครับนะฮะราคาปกติคือ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับแต่ว่าวันนี้เหลือเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบบาท
ครับ เลิ ศ
ทุกคนครับ add ไลน์ที่หน้าจอได้เลยนะครับสแกนได้เลยนะครับ แอดคุยแซบมอนะครับแล้วก็วันนี้
เฮ้ย
ท่านซี อี โอ ให้กี่ชุดครับ
สามร้อยชุด
โอ้
สามร้อย ชุด
สามร้อยเหรอ
แล้วส่งฟรีนะครับ มีจำกัดแค่ สามร้อย ชุดเท่านั้นนะครับได้ทั้งหมดในหน้าจอนะครับ
ครับ
แอดไลน์คุยแซบมอนะครับ รีบสแกนแล้วรีบจองกันเข้ามาได้เลย สามร้อย ชุดเท่านั้นนะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้ยเออฉันยังอัยากเล่นกับเธอดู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 ไข่
ขอบคุณคร บ
โยนเลยพี่เบนซ์โยนเลย
ดาวเขาสิเธอไข่ดาวเขากิ้งไปกิ้งมามันเลิศนะ
อ่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับน้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นกันต่อนะครับใครยังไม่ได้กดรีบกดเลยนะ
โอ้ย ขอบคุณครับ
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ